หมูคั่วกะปิเมนูโปรดของป้าค่ะ ต้องรีบทานก่อนที่เหงือกจะเอาฟันลาก่อนนะคะ ก็ใช้หมูสามชั้นน่ะ หั่นชิ้นที่เหมาะสมนะคะ ลงไปคั่วในกระทะใส่น้ำเปล่าเล็กน้อยค่ะ จนเขาแห้งอ่ะ เขาจะมีน้ำมันออกมานะคะ เราแยกน้ำมันเพื่อไว้เอ่อทำเมนูอื่นค่ะ น้ำมันที่ออกมาเนี่ยมันจะมากเกินไปสำหรับทำเมนูนี้นะคะ แล้วเตรียมกะปิค่ะ กะปิกับน้ำตาลโตนด น้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ ในจำนวนที่เหมาะสมเราต้องดูกะปิด้วยว่าเค็มไหม จากนั้นก็รวนค่ะ แล้วก็ใส่หอมซอย จริงๆต้องใส่ตะไคร้ซอยด้วย แต่ตะไคร้ป้าไม่มีอ่ะ เดี๋ยวนี้ป้าทำง่ายๆ อะไรไม่มีก็ไม่ใส่นะคะ ผัดต่อค่ะ ใส่น้ำปลาไปเล็กน้อย ถ้าคิดว่ากะปิเราไม่เค็มนะคะ โรยด้วยใบมะกรูดกับพริกแดงค่ะ ออกมาสวยงามอ่ะ สวยไม่ว่านะคะ ทานอร่อยด้วย ป้าเคยทำเมนูเนี้ยหลายครั้งทุกคนติดใจค่ะ ขอบคุณที่ติดตามช่องป้าทุนดีมีเรื่องเยอะค่ะ